ค่ะพบกับดัมแมนเลสซิ่งนะคะ วันนี้นะคะน้องมิ่งพามาดูทีมงานโท1นะคะ มีคนขับแมคโครมาชมอาจารย์ออสนะคะ ลอกของไส้ไก่นะคะ กินได้ไหมไส้ไก่ ค่ะ อันนี้ยังไม่รู้ว่าจำนวนรถดัมมีกี่คันนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูกันค่ะ ไปกัน อันนี้มีคนมาคุมใช่ไหมคะเนี่ย <laughs> อ๋อ
เดี๋ยวจะมอง
<laughs>
คลองลอยตรงนั้นก็ แล้วก็ไปต่อ
ไปตามทางนี้เหรอคะ
คลองลอยประมาณกิโลนึงแล้วก็เราไม่ได้ขึ้นไปตรงคลองลอยนะ
อัน
เราต้องมาทำตรงพื้นดินนี่ เลยคลองลอยไปทางนู้น
อ๋อค่ะ ตรงนู้นเสร็จแล้วใช่ไหมคะข้างหลัง
แล้ว
เหลือแต่ไม่ไอที่เขา ไม้อะค่ะ ไม้ที่เขาล้มไว้
อ๋อไม้คนงานไปทำหมด
อ๋อค่ะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับทีมงานนี่ใช่ไหมคะ อันนั้นเขาจะทำเองใช่ไหม
อันนั้นของเขา
อ๋อ
ของเราแค่
อัน มีรถกี่คันคะเนี่ย รถดำที่มามิ่งวันนี้
รถอะไร วันนี้มี2 คัน
อ๋อม้าขาวกับคัน
ม้าขาวกับน้องมนแล้ว
อ๋อค่ะค่ะ
น้องมนเป็นหลาน
อันนี้ก็รู้อยู่ค่ะ
ตามที่เข้าใจ เขาก็เรียกรถในบริษัท
แล้ว ม้าขาวนี่รู้ไหมคะว่ามันได้ชื่อมายังไง
อ๋อม้าขาว พ่อเขาเป็นคนตั้ง
อ๋อ <laughs> ม้า
ว่ามันสีขาวไม่รู้จะชื่ออะไร
ไม่รู้ชื่ออะไร
แล้วทีนี้มันเร็วมันแรงแรงเหมือนม้าไง
อ๋อเขาก็เลยว่าม้าขาว
ใช่ อ๋อ บอกว่าเออมันเร็วมันแรงเหมือนม้าดีเนาะ
อืม
สีขาวด้วย ตั้งชื่อม้าขาว
<laughs> อ๋อค่ะค่ะค่ะ อืม แล้วนี่มา ตั้งแต่เช้าแล้วใช่ไหมคะ ยังไม่กลับ
มาจะได้10 วันแล้ว ได้
น่าจะกี่วันจะเสร็จคะ
8 วันแล้ว8 วันแล้ว วันนี้
ฮะ
วันที่8แล้ว
อ๋อ หนูเคยมาตั้งแต่ตอนอยู่ตรงนู้นตรงข้างหน้าข้างหน้า ตอนที่หนูไปถ่ายรถอันนั้นที่นั่งอยู่ข้างในรถใช่ไหม
ใช่
อ๋อ <laughs> หนูไม่รู้ นี่นะคะ พบกับ น้องม้าขาวนะคะ ทุกคน ก็พูดว่าครับอีกแล้ว ดินแล้วนะคะติพูดครับครับครับ ดัมซิ่งดินด่วนนะคะคันนี้ Crazy Bus Thailand Crazy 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 You crazy You crazy มีสติกเกอร์ติดเยอะๆเลยอะ โอ้โหวันนั้นไป งาน meeting นะคะ คันนี้แรงละคันนี้แรง พี่นุ่นขับนะคะโอ้โหพี่นุ่นอะตัวจริงสวยมากเห็นแต่ใน YouTube นะคะ เพิ่งมาเห็นตัวจริงก็วัน ที่เขาไป meeting สายบุญนี่แหละค่ะ ขับรถนี้เองเลยนะคะ โอ้ย หาเปล่า หาอย่าหาทำ ยืนแบบมิ่งนี่อย่าหาทำ <laughs> ไม่บอกหรอกว่าแบบไหน อย่าหาทำ เดี๋ยวนะคะ มีชุดดีๆไม่ใส่เนาะ ไม่แต่งตัวแบบ นี่ค่ะ เยี่ยมบอลมาฝาก อ๋ออะไรนะสปอนเซอร์ เขาบอกว่า ฮีโน่กับอีซูซูมันจะ เกียร์มันจะไม่เหมือนกันนะคะ อันนั้นน่ะเดี๋ยวว่าโอ้โหวิ่งขับตอน คลิปที่แล้วนะคะที่วิ่งขับ รถดำนะคะ เขาบอกว่าเดี๋ยวเกียร์หนึ่งมันจะไปข้างหน้าอะไรเงี้ยแต่ว่าเกียร์หนึ่งของอีซูซูเนี่ยเขาจะไปแบบข้างหลังอะไรเงี้ยค่ะ มันก็ว่าแบบ อย่างนี้มันยังยากเลยอ่ะจะให้วิ่งไปสลับกันมันก็ไม่ได้ไหม อือฮะ
บอกนายหน้าด้วยว่าเลิก อีกประมาณเที่ยว
ประมาณเที่ยวนึงน่าจะประมาณนี้แหละเพราะว่าเย็นๆแล้วเขาจะเลิกแล้วนะคะเลิกงานแล้วน่าจะเลิกงานแล้ว อุ้ย เขาเรียกว่าอะไรอะแมงปอแมงปอ บินเต็มเลยอะ ไปแล้วนะครัชน้องม้าขาว ไปแล้วไปแล้ว อีกขั้นหนึ่งอยู่ไหน ถ้ามาหัวติ ฝั่งนู้นนู่น อยู่นั่นนะคะเขา อะไรนะ เอาต้น ยางออกนะคะ ก็แบบมาเป็นทีมงานใหญ่เลย เรามาดูจานออสไปแบบเพลินๆกันนะคะทุกคน เมื่อกี้คุยกับพี่แตงแบบสนุกมากเลยนะคะพี่เขาชวนคุยเก่งมากเลย คือแบบถ้าอยู่ด้วยทั้งวันคือไม่เหงา <laughs> บินโคราช แต่ว่าที่วิ่งขับรถน้ำอ่ะ พ่อบอกว่าการถอย เนี่ย ถอยหักอ่ะ นั่นแหละบอกว่ามันง่ายอ่ะแต่ไม่ว่ามันไม่ง่ายเท่าไหร่นะมันต้องแบบ กะระยะวิ่งทำตั้งหลายรอบอ่ะแต่มันไม่ได้อ่ะมันไม่ตรงสักที แต่ว่าถ้าแบบถอยตรงๆเงี้ยมิ่งก็พอได้อยู่นะคะ มิ่งถามว่าเต็ม10ได้กี่คะแนนพ่อบอกว่า4คะแนน <laughs> ตอนแรกอะครั้งแรกอะที่มิ่งทำพ่อบอกว่าได้อ๋อไม่สิครั้งที่3นะคะพ่อบอกว่าได้1คะแนน พอขับแบบรอบที่5 6เนี่ยพ่อบอกว่าได้3คะแนน4คะแนนอะไรอย่างงี้พ่อก็เริ่มไล่ไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะดีขึ้น นั่นแหละค่ะ เจ็บไม่ คุณ นี่นะคะอาจารย์ออกก็จะ ลอกออกแบบนี้นะคะทุกคนค่ะ จะตัดเข้ามาเรื่อยๆเรียนไปเรื่อยๆค่ะ เขาบอกว่าจะมี อันคนของที่เขาจ้างมานะคะมาตัดไม้อีกรอบหนึ่งนะคะ ซึ่งมันจะดูสะอาดขึ้นไง ดังนั้นก็ต้องมาตัดอยู่ดี โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้ำแม่ได้ซิ่งด้วยนะคะ อันเน่ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ